ภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกกันหน่อยค่ะวันนี้หุ้นไทยแกว่งในกรอบแคบๆมูลค่าการซื้อขายก็เบาบางตานะคะส่วนหุ้นในฝั่งของยุโรปเอเชียรวมถึงทองคำน้ำมันเคลื่อนไหวอย่างไรติดตามกับคุณตั๊กกันค่ะ
ติดตามภาพรวมความเคลื่อนไหวสินทรัพย์ทั่วโลกในช่วง SET ไฟว์ พี เอ็ม กันนะครับวันนี้บรรยากาศหุ้นไทยค่อนข้างจะซบเซาทีเดียวนะครับเฝ้าติดตามมาตรการการกระตุ้นที่จะออกมาช่วงหลังจากนี้ด้วยรวมถึงปัจจัยการเมืองในประเทศนะครับขณะเดียวกันเองอีกสิ่งหนึ่งที่ตลาดจับตาก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียยูเครนที่กลับมาปะทุกันอีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขของทางยุโรปที่รายงานกันออกมาวันนี้นะครับเรื่องของเงินเฟ้อในอังกฤษแล้วก็ในเยอรมนีนะครับก็มีการประกาศตัวเลขกันออกมาแล้ววันนี้บรรยากาศหุ้นยุโรปยังเคลื่อนไหวในแดนบวกกันอยู่ครับ วันนี้เองนะครับประเทศแรกที่มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับนั่นก็คืออังกฤษนั่นเองครับสหราชอาณาจักรนะครับก็มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาปรากฏว่าพุ่งสูงขึ้นกว่าตัวเลขคาดการณ์ในเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็สูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่แบงก์ชาติของอังกฤษกำหนดไว้ที่ร้อยละสองส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับรอยเตอร์ก็รายงานว่าตัวเลขที่ออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นการบ่งชี้นะครับว่าเพราะเหตุใด บี โอ อี จึงต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยขณะที่เยอรมนีนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อผู้ผลิตนะครับหรือว่า พี พี ไอ ในสินค้าอุตสาหกรรมเยอรมนีนะครับลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ในเดือนตุลาคมนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหลังจากที่ลดลงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ในเดือนกันยายนนะครับนอกจากนี้เองก็ยังคงเฝ้าจับตานะครับตัวเลขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนและก็รัสเซียนะครับเหตุการณ์จะปะทุมากน้อยขนาดไหนอย่างไรก็ตามนะครับบรรยากาศการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างจะผ่อนคลายในช่วงเปิดตลาดนะครับวันนี้ทั้ง ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ดัค ของเยอรมนีนะครับบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดห้าหก แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดเก้าสองเก้า ครับ ด้านบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นเอเชียนะครับรับกับข่าวคราวเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจของจีนนะครับที่ยังมีมาตรการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ตลาดมีการเบาใจไปได้บ้างอย่างไรก็ตามเนี่ยหุ้นโตเกียวนะครับปิดลบเนื่องจากความกังวลก่อนการประกาศผลประกอบการและก็แนวโน้มของ NVIDIA นะครับซึ่งเป็นบริษัท เอ ไอ ชั้นนำของสหรัฐที่บางฝ่ายกังวลว่าอาจจะต่ำกว่าตลาดคาดการไว้และอาจจะส่งผลให้บริษัทกลุ่มชิปนะครับแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ในญี่ปุ่นเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับญี่ปุ่นก็คือตอนนี้เองเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สามจุดสาม ล้านคนในเดือนตุลาคมนะครับเงินเยนที่อ่อนค่าก็กลายเป็นว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้เข้ากับประเทศด้วยแล้วก็นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยมีต่างชาติเดินทางเยือนญี่ปุ่นแล้ว สามสิบจุดสอง ล้านคนเข้าใกล้ตัวเลขสูงสุด สามสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านคนซึ่งทำได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนการระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ขณะที่ตลาดหุ้นจีนนะครับวันนี้ปิดบวกได้โดยได้แรงหนุนนะครับจากการพุ่งขึ้นของผลประกอบการบริษัทนะครับที่มีการประกาศออกมาแล้วออกมาแข็งแกร่งนะครับเป็นกลุ่มดันตลาดแล้วก็คาดหวังมาตรการด้านอสังหาที่ทางการออกมาด้วยนะครับในเรื่องการลดหย่อนภาษีเพื่อทำให้อสังหาริมทรัพย์ในตอนนี้เองเนี่ยมีการระบายสต็อกออกไปได้บ้างครับ โดยรวมนะครับบรรยากาศหุ้นกลุ่มจีนวันนี้เคลื่อนไหวแดนบวกนะครับทั้งเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดหกหก นะครับแล้วก็ฮ่องกงบวกขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง ส่วนทางกับทางนิกเกอิสองสองห้าญี่ปุ่นนะครับที่ลดลงมาร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก ครับ ขณะที่หุ้นเอเชียอีกสามกระดานที่เหลือก็เคลื่อนไหวผสมผสานนะครับมีเกาหลีใต้ที่บวกขึ้นมานะครับวอนอ่อนค่าดันหุ้นกลุ่มส่งออกวันนี้บวกมาร้อยละ ศูนย์จุดสี่สอง ขณะเดียวกันเองฟุตซี่สเตทไทม์นะครับลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด แล้วก็เวสเต้ไต้หวันนะครับลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ มาดูความเคลื่อนไหวหุ้นไทยกันบ้างนะครับวันนี้ถือว่าลดความร้อนแรงลงมานะครับจากสองวันทำการก่อนหน้านี้ที่บวกขึ้นอย่างแรงนะครับวันนี้อาจจะลดช่วงบวกลงบ้างแต่ถือว่าก็ยังทำได้ดีนะครับก็คือยังบวกต่อสามวันทำการติดต่อกันณตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าดีดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับรับรู้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐไปแล้วตอนนี้ยังรอปัจจัยใหม่ๆนะครับแต่ขณะเดียวกันเองปัจจัยกดดันจากสงครามรัสเซียยูเครนก็อาจจะต้องกลับมาจับตากันอีกครั้งนะครับจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนประกอบกับปัจจัยในประเทศนะครับต้องติดตามการยื่นคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องต่อความเป็นไปของทางรัฐบาลด้วยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับว่าทางศาลจะรับหรือไม่รับคำร้องไว้วินิจฉัยนะครับซึ่งก็ต้องติดตามปัจจัยการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ โดยรวมนะครับหุ้นไทยวันนี้จึงบวกขึ้นมาได้ สองจุดสาม จุดนะครับปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง จุดแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายเบาบางมากๆครับ สามหมื่นสี่พัน กว่าล้านแต่ห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับต้องยอมรับว่าที่หุ้นไทยปิดบวกได้อานิสงส์หลักๆสำคัญมาจากเดลต้าเนี่ยแหละครับที่ยังคงเดินหน้าทำสถิติ all time high ต่อเนื่องนะครับณขณะนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับยังทะยานร้อนแรงร้อยละ สี่จุดแปด และกลายเป็นบริษัทจดทะเบียนรายแรกของไทยนะครับที่มีมูลค่าตลาด สองจุดห้า ล้านล้านบาทเข้าไปแล้วครับขณะที่กราฟนะครับยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสอง ซี ซี อี ที นะครับยังคงมีแรงเก็งกำไรต่อเนื่องนะครับร้อยละ หกจุดสามสอง สำหรับราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นขณะที่ อี เอ วันนี้ร่วงลงมานะครับร้อยละ สองจุดสาม หลังจากเคลื่อนไหวร้อนแรงเมื่อวานนี้รับกับกระแสข่าวเรื่องการเจรจาผู้ลงทุนใหม่นั่นเองครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หุ้นกลางหุ้นเล็กวันนี้ปรับตัวลงนะครับติดลบไป หนึ่งจุดสอง จุดปิดที่ สามร้อยยี่สิบสอง จุดด้วยมูลค่าซื้อขายรวมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ราคาทองคำสามวันทำการติดต่อกันนะครับเมื่อวานนี้ปิดไปปรับตัวเพิ่มสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์วันพุธนะครับแรงหนุนมาจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงและก็ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้มีความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแรงซื้อที่เข้ามาหนาแน่นช่วงก่อนหน้านี้ก็เจอแรงขายทำกำไรไปในวันนี้นะครับณขณะนี้อัปเดตเรียลไทม์ติดลบไป ห้าจุดสอง ดอลลาร์นะครับเล็กน้อยนะครับก็เคลื่อนไหวลดลงมาอยู่ที่ สองพันหก หกร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ดอลลาร์ครับ ด้านราคาน้ำมันดิบนะครับทรงตัวในวันอังคารนะครับหลังจากที่ยูเครนโจมตีรัสเซียด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลที่ผลิตโดยสหรัฐนะครับแม้ว่าราคาน้ำมันแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับแต่ว่าราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณร้อยละสามแล้วเนื่องจากความกังวลนะครับว่าสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับและตอนนี้เองราคาน้ำมันอัปเดตเรียลไทม์นะครับยังขยับขึ้นต่อนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เข้าใกล้ เจ็ดสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับณขณะนี้ หกสิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์บวกมาร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วก็เบรนท์นะครับบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดสี่เก้า เคลื่อนไหวที่ เจ็ดสิบสามจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวสินทรัพย์ทั่วโลกในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณปาล์มครับ
ขอบคุณคุณตั๊กฐิติกรด้วยค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวจากทางด้านของตลาดเงินตลาดทุนในบ้านเราผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะผลักดันส่งเสริมค่ะให้บริษัทจดทะเบียนได้คำนึงถึงเรื่องราวของบรรษัทภิบาลและภาวะผู้นำที่มีจริยธรรมรับมืออนาคตขับเคลื่อนสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าตลาดหลักทรัพย์จัดงาน เซ็ต อี เอส จี Professionals Forum สองพันยี่สิบสี่ เป็นเวทีระดมความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากมุมมองของผู้ขับเคลื่อน อี เอส จี ในองค์กรเครือข่ายสมาชิก เซ็ต อี เอส จี Expert Pool เป็นบุคลากรผนึกพลังร่วมทำงานขับเคลื่อนตลาดทุนไทยสู่ความยั่งยืนยกระดับมาตรฐานการกำกับดูแลกิจการสู่ระดับสากลสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของตลาดทุนไทยในการสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่ยั่งยืนและมีบรรษัทภิบาลสอดรับกับการดำเนินงานตลาดหลักทรัพย์โดยในปัจจุบันตลาดทุนต้องเผชิญกับเหตุการณ์และความท้าทายที่หลากหลายส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนการกำกับดูแลกิจการที่แข็งแกร่งจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งท่ามกลางความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบรรษัทภิบาลที่ดีจึงถือเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นและการเติบโตอย่างยั่งยืนขององค์กรซึ่งผู้นำองค์กรโดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนยุคใหม่ต้องสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตหรือมี integrity ค่ะ
การกำกับดูแลกิจการที่ดี Good Governance นั้น จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่น การเติบโตอย่างมั่นอย่างมั่นคง และช่วยในการดำเนินงานขององค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง ประโยชน์ ของการกำกับดูแลกิจการที่ดีนั้น ท่านคงจะรู้แล้วว่ามีอยู่ประมาณสักหกอย่างด้วยกัน นะครับ ความยั่งยืน ธุรกิจที่ไม่มีจริยธรรม การทุจริต ย่อมไม่มีใครอยากทำธุรกิจด้วย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN รู้ทันลงทุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากเรานะคะ